เอาเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาพาทุกคนเลาะเบิ่งตลาดเนาะ มื้อนี้พาแม่เฒ่ามาซื้อเครื่องเพื่อเมือไว้เฮ็ดเพลงานกฐินเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮามาเลาะเบิ่งตลาด เป็นปลาน้ำของเนาะ ปลาน้ำของ ปลาแก้วเนาะ ตอนนี้ช่วงข้าวใหม่เนาะพี่น้อง ข้าวใหม่ เฮาจะเลาะเบิ่งตลาดเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่ปลาเนาะ ปลาหลาย เป็นปลา เป็นหน่อไม้ ทางนี้ก็สิเป็นพืชผักเนาะ
บ่ อยากขึ้นแต่เทิง ลง ลง ลง
อันนี้เป็นตลาดสะหวันไชเนาะพี่น้อง ตลาดใหญ่ของสะหวันนะเขตเนาะ ส่วนหลายมีแต่ปลานิล ปลานิล ปลาดุก อันนี้เป็นไข่เนาะ ประเภทไข่ ฮังไข่เป็ด อันนี้เป็นโซนหมากไม้ยาว โอ้ ข้าวเหมา ขายถ้วยแน่เด้อ ข้าวเหมา
ข้าวเหมาถ้วย 5,000
5,000
80 90 โอ้ แสน 110,000 160,000 180,000
นี่สิเป็นปลา หนังเค็ม โอ้ ปลาน้ำของบ่พี่น้อง ปลาบักหลายทั้งเครื่องเนาะ ปลาเพิ่น ปลาเซบ่นี่ คือปลาน้ำของ
ปลาน้ำ ปลาเขื่อน
ปลาเขื่อน มีแต่ปลาเขื่อนเนาะ อันนี้จะเป็นหนังเค็ม หนังเค็มแล้วก็ปลานิลส่วนใหญ่เนาะ ซี้นเพิ่นว่าซี้นแบ้ อ๋อ แบ้เนาะ ปลาบู่ ส่วนหลายก็มีแต่เป็นประเภทปลาเนาะหลายเนาะ ช่วงก็ยังบ่มีอาหารป่าหลายเนาะพี่น้อง
มาเท่าใดล่ะ ล้านปลาย ล้านสาม ตัวเอง
กะปูแดง ขายได้เด้
ตัวน้อย 5 ตัว 10 ตัวใหญ่เพิ่นโล 35
อ๋อ กะปูแดง ตัวนี้ ตอนนี้พาทุกคนเลาะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าคือยังบ่มีแนวอยากได้เลย ทางนั้นก็สิสุดแล้วเป็นนั่น ส่วนหลายก็มีแต่ปลาเนาะพี่น้อง ปลาหลาย เพราะว่าพาแม่เฒ่ามาซื้อน้ำหวานอยู่ทางโซนนั่น เพิ่นไปเลาะหา แล้วบาวเบต้ามาเลาะถ่ายบรรยากาศก่อนเนาะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าตลาดสะหวันนะเขตเนาะ ตลาดใหญ่ของแขวงเนาะ นี่ก็เป็นเมนูปลาแดก ปลาร้า ส่วนหลายก็จะเป็นพืชผักเนาะ หลาย ปลาหมากบานเนาะ ปลาหมากบาน ปลาหมากบาน ปลาแข่ ปลาน้ำของเนาะ ปลาดุกแต่กับปลา
ได้อยู่ของ
ปลาน้ำของ ปลาดุกก็สงสัยได้อยู่ในของ
เออ ได้อยู่ของ
นี่งามๆ มีปลานาง ปลาดุก ช่วงนี้ก็เทศกาลข้าวเหมาก็มาหลายนะพี่น้อง ข้าวเหมา ถ้วย 5,000 กีบ แม่เฒ่าก็จักเลาะอยู่โซนใดเนาะ หาบ่เห็นเลย ลูกเพอเลอนี่ มะข้อ โอ้โห เดี๋ยว อันนี้เป็นปูเป็นหอย ทางในพวกก็เป็นโซนอาหารสดเนาะพี่น้องประเภทหมูประเภทเนื้อเนาะ อันนี้ไก่นกกระทา
แม่
เออจะเป็นหวัดหน่อยนึงพี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายเนาะ ซี้นเพลอนะ ซี้นแบ้ โอ้ 25,000 ซี้นแบ้พี่น้อง 25,000 ทางนี้ก็สิเป็นผักเนาะ โซนผัก ผักที่เพิ่นนำขึ้นมาแต่ปากเซ เป็นรถกะหล่ำ รถกะหล่ำ รถผักกาด
แม่ซื้อมะเขือมา
ก็ถือว่าบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีตั้งแต่ประเภทอาหารสด แล้วก็เป็นรถกะหล่ำเนาะ เพิ่นเอาขึ้นมาแต่ปากเซ ทางในเพิ่นก็จะประเภทขายเครื่องย่อยทั่วไปเนาะ ประเภทเนื้อ ประเภท อันนั้นจะเป็นขายเนื้อหมู เนื้องัวเนาะ แล้วก็เครื่องหอมทางใน อันนี้เป็นทางในโซนของตลาด ตลาดใหญ่ทางใน ก็วุ่นๆ กันอยู่เนาะ ซื้อขนมมากินนะพี่น้อง มีแต่ข้าวหนม ก้อนเท่าเดิมไหมคะ ก้อนเท่าใดกะ ก้อน 10,000 เอาสองก้อน อันนี้เขาเจ้าเอิ้นขนมเพนเหรอ
ฮังเผิ้งไส้แตก
ฮังเผิ้งไส้ โอ้ โอ้ ทดลองซิมเนาะ มีเงินให้บ่ จ่ายเงินครับ ได้ขนมเลยทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งอีกเนาะ เลาะเบิ่งทางโซนใน หาเลาะซื้อแต่ขนมเลยเมือกินมื้อนี้เนาะ ไปเถอะ ลงอยู่ไสตลาดนะ จะนั่งอยู่ไสไง พาแม่สุกมาเลาะซื้อเพียงน้ำหวอกน้ำหวานเพิ่น แล้วจะเป็นอยู่ทางใด ก็เลยเลาะตลาดเลาะถ่าย
ลงทานมา
คือสิแม่น พอได้ขายอยู่บ่แหละ โอ้ อันนี้เป็นกะจีแล้ว อันนี้ก็จะมีแต่ขนมก็คือ หัวลมออกอยากเป็นหวัดเนาะพี่น้อง อากาศแปรปรวน กล้องอยากสั่นเนาะ
โอ้ย หมากเผ็ดแดงนะโล 50 บ่มี
ทางนี้ก็มีแต่เนื้อหมูเนาะ เนื้อหมูหลาย
เฮ็ดบุญน่ะ
ส่วนหลายก็เป็นเนื้อหมูเนื้องัวเท่านี้เนาะ โซนเนื้อ เป็นซี้นเนื้อ นั่นเป็นปลาส้มลูกซี้นเนาะ เราก็ซื้อปลาส้ม เฮ็ดถุงได้เด้อนี่ ถุง 12 เลย อันนี้ได้ขายเป็นอะไร โล 70 ครึ่งโล เอาถุงหนึ่ง ซื้อปลาส้มช่วยผู้สาว ผู้สาวขายปลาส้ม ใส่น้องเงิน เอา <laughs> ใช่ครับ <laughs> เด้อผู้สาวขายปลาส้มพี่น้อง ผู้ใดมา มาอุดหนุนเพิ่นได้อยู่ตลาดกลางเนาะ ฮะ คือเงินเต็มถุงอยู่พ่อใหญ่ ฮะ เอ้า เอา พ่อใหญ่มาขอ <laughs> เงินให้พระถุงหนึ่ง ก็ถือว่ามีเท่านี้เนาะพี่น้อง สำหรับตลาดเนาะ ก็เป็นประเภทขายเครื่องย่อย ขายผัก ขายอย่างต่างๆ เนาะ เฮาก็สิได้เดินทางออกก่อนเนาะ นี่ แต่ละโซนมันก็สิมีปนเปกันไปเนาะ ประเภท ส่วนหลายก็เป็นเนื้อหมูหลายเนาะพี่น้อง เนื้อหมูหลายสุด มีแต่หมูแต่ไก่ อันนี้เป็นกบเนาะ
ใหญ่ๆ ลูก
กบนาบ่นี่
กินโลด
งามๆ เนาะ
มันบ่ได้มีได้สองสามมื้อเด้ปลาข่อ
ขายโลเท่าไหร่
70
โล 70
โล 5 โล
โอ้ กบพี่น้อง
เต็มได้แม่ 70
มีแต่กบ กบนา อันนี้ก็เอี่ยนเนาะ
5 โล
อันนั้น
60 มา บ่มีตาย ไปใกล้
งามๆ เนาะ แล้วเฮาสิมาเลาะเบิ่งอีก <laughs> มีแต่กบเนาะพี่น้อง ทางออก เป็นกบเป็นปลาหลาย ปลาข่อ เฮาก็สิได้เดินทางออกเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นซื้อเครื่องพอแล้วเด้ บาวเบต้าก็ได้ขนมกับส้มปลาเนาะ ไปถ่าเพิ่น ก็บ่ได้ซื้อหยังหลาย มีแต่ว่าขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้อง รถก็จี้ๆ จิมๆ กัน อันนี้สถานที่ฝากรถเนาะ คันละ 1,000 กีบเนาะพี่น้อง เอา ก็สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า